สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน Adobe Shadow กัน ผมธีรเศรษฐ์จิรพัฒน์ชาญเดชครับ สำหรับคนที่ยังใหม่ต่อชื่อของ Adobe Shadow หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ มันก็คือเครื่องมืออีกตัวหนึ่งจาก Adobe เพื่อทำให้งานของคุณง่ายขึ้น ทีนี้ทุกๆเทคโนโลยีที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราต้องตั้งคำถามก่อนว่า สิ่งที่เราจะนำมาใช้งาน จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ หรือจำเป็นต้องการมันจริงๆไหม Adobe Shadow เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในส่วนของการพัฒนาเว็บสำหรับ Mobile Device จากพวกแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้เองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแม้แต่คุณก็คงเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า เฮ้ย การพัฒนา digital content นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเนี่ย มันได้ย้ายฐานไปสู่ตลาดใหม่ ที่เรียกว่า Mobile Device กันเกือบหมดแล้วนะครับ มีทั้ง iPhone มีทั้ง Android มี Windows Phone มีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองในด้านของ Web Design หรือการสร้างเว็บแอปพลิเคชันก็ตามแต่ครับก็เลยต้องคำนึงถึงขนาดของหน้าจอแล้วก็การแสดงผลรวมถึง อ่าน interaction ต่างๆ เวลาที่ผู้ใช้เปิดเว็บของคุณบน Mobile Device พวกนี้ ดังนั้นเพื่อให้คุณเห็นขั้นตอนการพัฒนา Mobile Web แบบกว้างๆ แล้วก็จะได้เห็นว่า Adobe Shadow จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในขั้นตอนไหนของการพัฒนา Mobile Web เราจะมาดูแผนภูมิแบบง่ายๆ Mobile Web Development Life Cycle กันครับ ขั้นตอนการพัฒนา Mobile Web แบบกว้างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการที่เราพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือเราสร้างผลงานขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นั่นคือหลังจากที่เราได้สเปคแล้วเราก็นำมาออกแบบนะครับ จากที่ออกแบบเรียบร้อยแล้วบอกโอเคสวยแล้ว ก็นำมา coding นำมา mock up ให้ออกมาเป็นชิ้นงานนะครับไม่ว่าจะใช้ HTML5 ใช้ CSS ใช้ JavaScript หรือว่าใช้ตัว Framework หรือว่า Server Side อะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่เรา coding เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาสู่ขั้นตอน Test บน Desktop นะครับ ก็เปิดขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์ที่อยู่บน PC แล้วก็ทดสอบการทำงาน ซึ่งหลังจากนี้แหละครับก็คือขั้นตอนการนำไป test บน Mobile Device ซึ่งก็จะมีขั้นตอนที่เพิ่มเติม จากการพัฒนาเว็บสำหรับ PC อย่างเดียวเล็กน้อยนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้าง ก็คือการ deploy ตัวเว็บลงบน local server ก่อน เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์ที่อยู่ในวงแลนเดียวกับตัว PC ที่ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงกันได้แล้วก็ใช้อุปกรณ์ mobile เข้าไป test ได้ หลังจากที่ deploy แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ เปิดเว็บเบราว์เซอร์บน mobile ขึ้นมาครับ และเข้าสู่ขั้นตอนที่สุดยอดที่สุดครับ คือการพิมพ์ URL เข้าไป ให้ตรงกับ URL ที่อยู่บน local server ไอ้ยาเนี่ยครับ ถ้าคนเคยทำนะ ความรู้สึกนี้มันช่างสุดยอดนะครับหลังจากพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็ทำการทดสอบมันครับ ซึ่งในโลกที่ดีที่สุดเนี่ยคือโลกอุดมคติ เราจะทดสอบแล้วโอ้ผ่านนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยมาก ซึ่งมันไม่เป็นจริงในโลกของความเป็นจริงนะครับเราก็รู้กันอยู่ แล้วก็จะมีการทดสอบว่าเอ้ยมีบั๊กนะครับเอ้ยต้องปรับตรงนู้นนี่ปรับตรงนี้หน่อย เราก็ทำการกลับไปสู่ขั้นตอนการออกแบบแล้วก็ coding ใหม่ นะครับ ซึ่งหลังจากออกแบบแล้ว coding ใหม่เนี่ยเราก็นำมา deploy บน local server เหมือนเดิม แล้วก็ทำการ refresh URL แล้วก็ test อีกทีหนึ่ง ซึ่งนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ ถ้าในโลกนี้ เรามีผู้ผลิตมือถือแค่เจ้าเดียว ซึ่งเราก็รู้ว่านั่นเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคนก็อยากที่จะผลิตมือถือออกมาให้พวกเราใช้ พวกเราก็เลยต้องตามพัฒนาเว็บให้เหมาะสมกับทุกๆ device โอ้ สุดยอดนะครับ ดังนั้นตัว Adobe Shadow เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเราในส่วนของการที่จะนำตัวเว็บเนี่ยมา test นะครับ เขาจะมาลดขั้นตอนในการที่คุณต้องมานั่งพิมพ์นั่งทำอะไรนะครับ รวมถึงการแก้ไขแบบ Real Time ด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าประโยชน์ที่ได้จาก Adobe Shadow แบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ มีอะไรบ้าง ส่วนแรกนะครับ ก็จะทำให้คุณไม่ต้องมานั่งเปิดแล้วก็พิมพ์ ตัว URL ของเว็บไซต์ที่คุณต้องการทดสอบบน Mobile Device อีกแล้วนะครับ ตัว Adobe Shadow จะ sync ให้ตามอัตโนมัติ ส่วนที่ 2 คือไม่ต้องการการกด refresh button บนตัวเว็บเบราว์เซอร์อีกต่อไปแล้ว ตัว Adobe Shadow เนี่ยจะทำการอัปเดตให้อัตโนมัติเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงบน PC ส่วนสุดท้ายครับที่ดีที่สุดก็คือ Remote Inspector เคยคิดไหมครับว่าเวลาที่เราเปิด Mobile Web เนี่ยบนอุปกรณ์ของเราเนี่ยเราเห็นเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะ ขยับเข้าไปอีกนิดเดียวนั่นแหละอยากรู้ว่ามันสวยไหมนะครับอยากจะเข้าไปแก้มันตรงนั้นเลย แต่ทำไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บน Mobile Device ส่วนของ Adobe Shadow เนี่ยเลยจะเข้ามาช่วยเหลือโดยการให้ฟีเจอร์ Remote Inspector ครับ ใครที่เคยได้ยินชื่อของ Firebug น่าจะคุ้นเคยกันดี Adobe Shadow มีส่วนที่คล้ายกันให้เราสามารถแก้ไขบน Mobile Device ได้ตอนทดสอบเลย ดังนั้นนี่จะเป็น 3 ข้อนะครับที่คุณจะได้รับจาก Adobe Shadow เดี๋ยวในวิดีโอตัวต่อไปครับ เราจะมาดูวิธีการติดตั้ง และเตรียม Adobe Shadow ให้พร้อมสำหรับการทำงานของเรากัน